มันมีสองคนแม่นบ่
มีสองคน
เออ ไผกล้าซุบวงใหญ่อยู่หั่นก็จัดเลยแม่
มันมีเงินพออยู่เงินพลายอยู่
โอ้ยกำลังเว้าว่า เอาไหมเอาไหมเอาไหมแก้ตัวไหมแก้ตัวไหม เป็นการแก้ตัวที่แบบสุดยอดเลย เอ็กแปดมันแห้งเลยว่ะ เป็นปลาทูว่ะ แต่ผิดอย่างเดียวมันตะโขบสาม เอาปืนนี่ก็นะบ่ได้เล่นโดนละ
ไผชุบวะ คนชุบวงนี่ ศัตรูชุบวงวะเฮา
บ่
บ่เฮามีศัตรูชุบวงวะ
ปลาจะลงใส่
เนี่ยแถวเมืองนี่แหละ
อือ
ศัตรูชุบวงวะ
โอเคมันขึ้นมาแล้วเห็นมันขึ้นมาแล้ว เฮ้ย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  มันซุบอยู่ใกล้ๆเฮานี่ตัวเนี่ย
นั่นละบ่หันละหาระเบิดระเบิด เอาระเบิดยัดระเบิดยัด ไปไป
แล้วบ่เพิ่นแล้วบ่เคลียร์แล้วบ่
ยังยังยัง ไป
ดาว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 
เกือบแตก
โอ้
ขอบคุณนะ
โอ้ปืนนี่ซอยชีวิตสู เอาดอกละ50ว่ะ เล่นกันนะ
หายาก่อน
บ่เคยเล่นปืนนี่วะลองเล่นก็ได้วะ
มียาบ่ใช่วะ ใครมียานี่สู้
เอ้า ซุบซุบซุบ
หายาก่อนบ่มียาเว้ย
เฮ้ยหมอนั้นบ่เห็นข่อยว่ะมันออกมามันแล้วมามันกำลังเสียวสไนเปอร์สอยหัวซุมเจ้าว่านี่ เออกำลังเสียวสไนเปอร์สอยหัวพวกเพิ่นนี่ข่อยเห็นข่อยสวนก่อนเลย
ถูกความวางหมู่บ้านบ่วะ
บ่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 ต้องซุบเดี๋ยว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 
บัง
ข่อยมีเหรียญอยู่ข่อยมีเหรียญอยู่ข่อยมีเหรียญอยู่ ข่อยมีเหรียญอยู่ เอ้า
เอดับลงว่ะ ตอนน้าพอดีเอดับลง
แม่น
นี่ AW มันตายวันนี้
เอ้ยเอาแม่ AW
AW
อยากได้เกาะสี่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ใช้
มันขึ้นตีนแดงเมื่อกี้เนี่ย มีคนมีคนมีคนขึ้นตีนแดงเมื่อกี้นี่ เห็นบ่เห็นบ่
เอาไปแล้ว
แต่คนอยู่ทางไหน
หันนะ หลังไอ้ดรอปอ่ะ
มันต้องมีมากกว่าหนึ่งวะ
มีหมากกันเนาะหมากคนหนึ่งแน่นอน อาจจะเป็นหมูก็ได้
มันขึ้นตีนแดงเมื่อกี้นี่ นี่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 เฮ้ย นี่
ใช่ไหมอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
ไปบุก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  เฮ้ยมีคนชูบว่ะชูบวงอ่ะ ศัตรูชูวงทิศ NW อ่ะ
บ่ อยู่แม่น้ำมันอยู่น้ำมันอยู่น้ำตัวนึงมันอยู่น้ำเมื่อกี้มันขึ้น ได้โดนมันอยู่น้ำมันบอกมันขึ้นอยู่น้ำ
ใส่ปะใส่ปะ อยู่หนามเลยวะปืน
เอออยู่น้ำไม่เอ้ยข้ามไปก่อนบ่วะ
หนามเลยวะ
น้ำทั้งรุมเลยนะมันขึ้นเฮ้ยนี่นี่นี่มันโดดลงมันโดดลงมันโดดลง240 240
เออคน สลิงสลิงนี่คนขึ้นสลิงสลิง สลิงสลิงสลิงอะแม่บงสลิงอ่ะ บงขึ้นสลิงอะแม่ นั่นละมาละ
แตก
มาแม่ บงสลิงนะแม่ บงเฮานี่
เฮ้ยหลายทางเหรอวะ ปังปอนปังปอนไหวบ่ปังปอน แตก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 
เข้าบวกบนเฮากันเลย
จักโตจักโตอยู่นี่นี่
เอาบงเฮา
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลายทางเหรอวะ
คุณเบิด คุณเอเคเบิดวะ คุณเอเคเบิดพอดีเลย
โอ้โห สะใจว่ะเกมนี้โคตรสะใจเลย
คุณเอเคเบิดพอดีเลย
ว่ะ เบิ่งเด้อเบิ่ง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 อยู่ทางฝาเด้อเบิ่งอยู่ทางฝาเด้อ
เออ
สิ่งนี้มาอีกอยู่ไหน หลังกูหาเว้ย ปังปอดวางที่ลุ่มนั่น ขึ้นบ้านดีกว่าวันเนี้ยนี่บ่ไหวว่าขึ้นบ้านดีกว่าปะ
ตรงนี้โต้ตอบได้
แม่ บองอะ
ไปตรงนั้น
บองมากบองมากอะ
มาบ่
บองมาก บองมากอะ ถึงดอกหนึ่งเลย
ของปังปอนมีตัวนึงยังวะ นี่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ ไหวแตก
ขอบคุณนะ
โอ้ยเกมนี่กูคือเอาแต่ว่าปกติกูเล่นจากขนาดเลย
อะไรวะ
ไปต้องไปต้องไปต้องไป สวนเลยสวนเลยสวนเลยไอ้วอดอ่ะ
ล้าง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 
ซุบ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 จะไฟจะไฟจะไฟใจเย็นใจเย็น
ชุบไม่ได้บองแห้งบองแห้ง บองแห้งปวด
โอ้ยสูงพากันเลยใจเย็นเนี้ย
เดี๋ยวชัวร์ ขามไปเลยวะ ไปชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ว่าได้วะ มาเอ้ย
อืม
สองตัวสองตัวสองตัว
ตายซ้ำ
หลายโคตรหลายทางโคโลเว้ย
ตายปวด
นั่นนั่นนั่นน่ะตกปวนตกปวนยิงเอา
แม่มันต้องชุบ
ไอ้เว้ยเลยไปที่สองมาจาก
โดย ตึงปวดมันหลายทางโพดเลย
ไม่ยัง
หลายทาง
ไปที่สาม